สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิว เวฟร้อย เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มี มาอัปเดต เหตุการณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับรถนะครับ เพิ่มเติมให้พี่น้องได้ชมนะครับ และพร้อมทั้งเอารถดีราคาถูกมาให้พี่น้องเลือกชม แล้วก็เอารถมาลดราคาให้พี่น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมไป แต่ละคันแต่ละคันกัน นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาอัปเดตรถสวยรถดีรถเดิมกันก่อนนะครับ แล้วก็เป็น เอามาลดราคาให้พี่น้องได้ชมด้วยนะครับ เอามาชมกันเลยนะครับ คันนี้เป็นเวฟร้อยข้าราชการนะครับ เป็นรถเดิมๆ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี 67 นะครับ เครื่องไม่เคยแกะเคยซ่อม ชุดสีแท้ติดรถ 3 จุดไม่เชื่อมนะครับ วันนี้ก็เอามาลดราคาให้พี่น้องเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคร่าวๆไปนิดนึงนะครับ เผื่อว่าท่านที่ยังไม่ได้ชมนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ชุดสีแท้ติดรถ 3 จุดไม่เชื่อม เครื่องไม่เคยแกะ ไม่เคยติดพ่วง เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เป็นรถบ้านๆ รถเดิมๆ รถข้าราชการมือเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบต่างๆใช้งานได้นะครับ เข็มไมล์ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตร ใช้งานได้ครบ นะครับ ไฟต่ำไฟสูงไฟหน้าไฟหลังก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ ดิสเบรกหน้าหลังดำ เบรกหน้าหลัง ก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ ช่วงนี้มันเป็นปีใหม่แล้วมันก็จะมีครึกครื้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ <laughs> ระวังระวังเอาละเนาะครับพี่น้อง เครื่องมันก็จะมีดังๆบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ หมายถึงว่าเสียงรบกวนนะครับ ยังไงก็ทนฟังนิดนึงนะครับ ผู้ใดซื้อรถใหม่สมัยนั้นบ่ทันนะครับเด้อก็มาซื้อคันนี้เลยนะครับ ชุดสีก็บ่มีแตกหักนะครับ ตามสายตาบล็อกก็ล็อกได้นะครับพี่น้อง ครับ ครับล็อกเรียบร้อยนะครับ ครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ เข็มไมล์บ่หักใช้งานได้ปกติ เข็มน้ำมันบ่หักใช้งานได้ปกตินะครับ บังโซ่ก็มีนะครับ ล้อเดิมแท้ติดรถ ซี่ลวดแท้ติดรถนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับเข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับล้อหน้า ซีลวดเดิมวงล้อเดิมนะครับ เครื่อง แจ่มๆสวยๆเลยนะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ ดิดเบรกหน้าใช้งานในปกติ บ่เสื่อมนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ภาษี67นะครับต่อภาษีใส่งานได้เลยนะครับ เครื่องนี้แบตมีแต่ดังนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้แต่ก่อนลง 18,900 ก็มาลง 17,900 นะครับ มื้อนี้มาลดราคาพิเศษพิเศษไปเลยนะครับ 17,500 นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษี67นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาคุยมานะครับ ครับก็ตามนี้เลย นะครับ ระบบต่างๆใช้งานได้ครบมือเข็มไมล์ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ เสียนทั้งหลายก็เบิ่งเอาเลยเด้อครับ ใส่งานยาวๆเลยนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ โชคมือโชคน้ำมันก็ใส่งานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับบ่ลื่นบ่ฮ้อนใส่งานยาวๆเลยนะครับ สตาร์ทเบาๆก็ติดนะครับเครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใส่งานได้ปกตินะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ราคาบานๆราคาเบาๆครับผม ได้รถเดิมๆรถดีๆไปใส่งานยาวๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสวยทุกอย่างเดิมทุกอนูนะครับ เจ้าของใส่งานมือเดียวเลยนะครับ อยู่บล็อกบ่หักเบาะล็อกได้บ่เคยติดพ่วงนะครับ เวฟร้อย ท้ายแหลมหรือว่าเวฟร้อยยูบ็อก หรือว่าเวฟร้อยปี05นะครับจริงๆรถคันนี้มันปี51นะครับ เพิ่นจะใส่คำว่าปี05แต่ว่านี่ครับเป็นปี51เอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบภาษี67คันนี้ราคา 17,500นะครับแรกๆลง 18,900 กลับมาลง 17,900 นะครับมื้อนี้ลดราคาพิเศษในเทศกาลปีใหม่เลยนะครับ 17,500 นะครับ ผู้ใดโชคดีเขามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดต่อมานะครับ ที่เบอร์ 061-281-2594 นะครับรถเดิมๆสวยๆงามๆนะครับ รถมือเดียวเจ้าของเดียวนะครับชุดสีแท้ติดรถ บ่มีบ่อนออกบ่อนเสื่อมบ่เคยติดพ่วงบ่ลื่นบ่หอนบ่ควนนะครับใส่งานยาวๆนะครับใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ ใส่งานได้หมดทุกอย่างนะครับเข็มไม้ไฟเลี้ยวไฟเบรกเกียร์ใส่ได้หมดนะครับสัญลักษณ์ยังก็อยู่ครบนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรคุยติดต่อสอบถามกับ 061-281-2594 นะครับมื้อนี้พี่ๆน้องๆเพิ่นมา <laughs> ตั้งแต่กรุงเทพกรุงไทยมาปีใหม่หลายนะครับผม ก็สิมีเสียงรบกวนนี่ก็ขออภัยเด้อครับเด้อพี่น้อง คันดำนั่นสตาร์ทมือก็รีวิวให้เบิ่งในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับคันแดงก็รีวิวให้เบิ่งในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ คันนั้นก็รีวิวแล้วแต่ว่ามันโดนแล้วมื้อนี้ก็เลยสิมาคร่าวๆให้เบิ่ง นะครับ คันนี้สตาร์ทมือ ภาษี69นะครับนี่ครับคันแดงคันดำกับสตาร์ทมือภาษี69คือกันนะครับ คันนี้ภาษี62ครับ คันนี้รถเดิมๆรถบ้านๆรถตามสภาพขายตามสภาพรีวิวตามสภาพนะครับ รีวิวน้ำบ่อาบเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ รถบ้านรถสวยรถดีรถเดิมนะครับราคาเบาๆเลยคันนี้นะครับ3จุดบ่เสื่อมนะครับรถจอดนานนะครับมีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้ฝุ่นนะครับเต็มไปหมดนะครับ ครับ เครื่องงามปันแตงพี่น้อง ทั้งนี้เห็นบ่ครับ เครื่องแห้งๆเครื่องเดิมๆครับจอดเป็นปีสตาร์ทที่เดียวติดนะฮะ คันนี้เป็นเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดนะครับ เอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบโอ้ยบ่แม่นคันนี้ มีทะเบียนนะครับ คันนี้มีทะเบียนใส่งานยาวๆเลยนะครับเครื่องดี นะครับ รถบ้านเฮานี่แหละครับ ศรีสะเกษบ้านเฮาครับ ภาษี3 ตุลา 65ครับ ขาดเกินนะครับ เบิ่งตีล่ะครับ เครื่องนี้ดีนะครับรถคันนี้ รถเรียบร้อยไทยมุ่นคันนี้ราคา6,900นะครับพี่น้องจอดเป็นปีสตาร์ทที่เดียวนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ บ่ลื่นบ่หอนบ่ควันนะครับ คันนี้ตำหนิคันนี้ก็มีข้อทอสอบนะครับ ก็มียางหัวนะครับมี2ยางเท่านี้นะครับตำหนิคันนี้ นอกนั้นก็ใส่งานยาวๆเลยนะครับ ราคา6,900นะครับ ผู้ใดไปได้ไปนี่โอ้ยใส่งานยาวๆเลยนะครับใส่งานยาวๆขี่ยาวๆเครื่องบ่เคยแกะเคยงานเคยง่ายเคยซ่อมคือกันนะครับนี่ รถบ้านรถเดิมเลยนะครับถ้าแม่น <laughs> พระก็สิเป็นสมเด็จไปพุ่นละครับมันเก่าเก่าคืออีหลีนะครับมีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับ เครื่องมันงามนะครับเครื่องเดิมกองเดิมข้าวบูเดิมพุ่นนะครับ นี่คือขนาดข้าวบูมันซ้ำนี่นะครับ จอดเป็นปีสถานที่เดียวติดรถยอมรับว่าดีว่าทนดีรถคันนี้นะครับ พี่น้องผู้โชคดีผู้ใดอยากไปไว้ใส่งานนะครับราคา6,900ครับคันนี้นะครับ บ่มีบนออกบนเสื่อมหยังนะครับ นี่คือราคาตามสภาพราคาก่อนเก็บงานนะครับ พี่น้องผู้ใดมากสนใจก็คุยได้นะครับ 061-281-2594 นะครับ เอาบานนี้มาคร่าวๆคันนี้เนี่ย <laughs> คันนี้นะครับ ภาษี69นะครับ ถ่ายมุ่นตัวทนตัวประหยัด นะครับล้อแม็กสตาร์ทมือสตาร์ทเท้า นะครับ ราคานะครับ ราคามันคันนี้ 18,900 นะครับพี่น้อง สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกติ คันเร่งเบาปานนุ่นนะครับแล่นออกจวดจวดเลยพี่น้องเอ้ย ดิสเบรกหน้าหลังดำนะครับผู้ใดสนใจก็ ใส่งานยาวๆนะครับตัวนี้ผมรีวิวให้เบิ่งแล้วล่ะ <laughs> เมื่อวานนี้ก็รีวิวคันนี้นะครับพี่น้องนะ เอามื้อนี้มาแจ้งราคาซื่อๆนะครับราคา 8,900 นะครับ เอามาคันนี้คือกันนะครับคันนี้กับภาษี69เอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบคือกันกับคันแดงนะครับ คันนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับราคา 18,900 นะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับเบาะก็ล็อกได้อยู่เบาะก็บ่หักนะครับ เข็มไม้ก็ขึ้นเข็มน้ำมันก็ขึ้นไฟเลี้ยวไฟเบรกแต่ก็ใส่ได้คือกันนะครับคันนี้ ใส่ได้เหมือนทุกอย่างนะครับ เครื่องดีคาดดีบ่ลื่นบ่หอนบ่ควันนะครับ ตัวนี้ก็ชุดที่แท้คือกันนะครับ ผู้ใดหารถสตาร์ทมือ นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาคุยมานะครับ บ่มีบนออกบนเสียบนะครับคันนี้ก็ราคา 18,900 นะครับ จอดนานๆก็สตาร์ทง่ายนะครับเรียบร้อยนะครับโช้คก็มีนะครับ เก็บไม้ยังได้ใส่ได้เมื่อครับแบตมีแต่ดังนะครับสตาร์ทมือเท้าได้ปกติเลย ครับ พี่น้องเฮาผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ สตาร์ทมือง่ายๆเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ ระบบไฟใส่ได้ครบนะครับ ซื้อให้พ่อให้แม่เป็นของขวัญปีใหม่ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับเด้อคันนี้ราคา ให้ 18,900 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนที่จากกะ ขอบคุณ พี่ๆน้องๆทางเมืองสุรินทร์นะครับมื้อนี้เพิ่นมาเล่นน้ำนะครับหรือว่าถ่ายคลิปอาจจะมีคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่มาเยี่ยมยามถามข่าวที่มาอุดหนุนช่างปัญญาพาทำนะครับพี่ๆน้องๆทางสุรินทร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อใหม่วันหน้าอยากจะมาหา มารีวิวให้พี่ให้น้องใหม่นะครับก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน และทุกๆท่านที่อุดหนุนทางช่องและทุกๆคนที่ติดตามนะครับ คลิปใหม่วันหน้าเจอกันใหม่ครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ
แน่นดีอยู่ดอกน่ะ <laughs>
ปิดท้าย ไปแล้วใจนะไปแล้วเด้อครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหา
จ้าขอบคุณค่ะ <laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ
นั่งตรงนี้มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
นั่งผู้ละข้าง
เขาไม่ชอบนั่งตากแอร์
อ๋อ <laughs> พี่จะหันอัน หันหน้าออกไปทางพุ่น พอดีเลย
ไปแล้วละครับไปแล้วละ
จ้าจ้าโชคดีจ้า <laughs>
มันกระทันหันครับ ไปล่างเองมันกระทันหัน
จ้า
ภายใน5 นาทีเด้อ เดินทางปลอดภัยไปรอดปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าทางกาบเชิงสุรินทร์นะคะ มารับถึงบ้านเลย น้ำมันเต็มถังเลยกำไรล้วนๆ <laughs> ตอนนี้ที่ยังมีอยู่หน้าร้านนะคะ ท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายกันมาได้เลยนะคะ เหลือแต่เวฟตัวทน ตัวทนตัวประหยัด รุ่นอมตะรุ่นนี้เพิ่นว่า รุ่นคาบูเนาะ มีปัญหากะล้างแค่คาบูว่าซั่นก็จบ <laughs> โอเคค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ